สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ อย่าลืมกดให้เป็นรูปกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ กดให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้นะ และที่สำคัญค่ะสำหรับใครที่เข้ามาที่ช่องแล้วก็อย่าลืมกดดูที่ playlist ของช่องอยู่ที่มุมบนขวามือตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกดูคลิปตามหัวข้อที่สนใจได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ฝ้ายจะแบ่งปันเรื่องเคล็ดลับช่วยร้านค้า ร่วมโครงการคนละครึ่งรวดเร็วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเลยนะคะว่าจะทำยังไง 3 เคล็ดลับง่ายๆ ร้านค้าสมัครเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งค่ะ หลังจากที่โครงการคนละครึ่งเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์คนละครึ่ง .com ไปนะคะ มีผู้ลงทะเบียนครบ 10 ล้านคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย แต่ว่าก็ต้องรอในรอบเก็บตกนะคะ ที่รอรัฐบาลจะประกาศอีกครั้งหนึ่งว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนรอบเก็บตกวันที่เท่าไหร่เวลาไหนนะคะ ติดตามช่อง Natcha Channel ไว้กันแล้วกัน ที่สำคัญค่ะล่าสุดมีร้านค้าเข้าร่วมโครงการกว่า 400,000 ร้านค้าแล้วนะคะ แล้วก็ยังมีอีกหลายร้านค้าค่ะที่ทยอยลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดความรวดเร็วสำหรับร้านค้าที่ลงทะเบียนแล้ว แต่ยังไม่ได้รับการตรวจสอบสถานประกอบการนะคะ 3 ขั้นตอนง่ายๆ ที่จะช่วยให้ร้านค้าผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติได้ใน 1 วันค่ะ มาดูกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือให้เตรียมบัตรประชาชน พร้อมรูปถ่ายร้านค้าที่มีรูปเจ้าของขณะประกอบกิจการนะคะ อย่างเช่น เราขายลูกชิ้นปิ้งก็ต้องมีภาพถ่ายที่เราขายณขณะนั้นด้วยนะคะ ก็จะเป็นภาพของ ใช้ในการประกอบของกิจการนั่นเองนะคะ ส่วนขั้นตอนที่ 2 ค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ให้นำแบบฟอร์มลงทะเบียนไปให้กำนันหรือผู้ใหญ่บ้าน รับรองเอกสารยืนยันการประกอบอาชีพตามเงื่อนไขของโครงการนะคะ จากนั้นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ขั้นตอนที่ 3 นำเอกสารลงทะเบียนและใบรับรองไปยื่นได้ที่จุดตั้งบูธของกระทรวงมหาดไทยที่ร่วมกับธนาคารกรุงไทย หรือที่สาขาของธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศ ทุกสาขาใกล้บ้านนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นก็รอการตรวจสอบและอนุมัติสิทธิ์ โดยระบบจะแจ้งผลให้ทราบผ่าน SMS ตามเบอร์มือถือที่แจ้งไว้นะคะ หากมีข้อสงสัย สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ call center ของกรุงไทยตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ 02 15 ตัวและ 42 ตัว 02 15 ตัวและ 42 ตัวจำง่ายๆค่ะ ก็ถือว่าเป็นเคล็ดไม่ลับที่นำมาแบ่งปันให้กับร้านค้านะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าร้านค้าจะได้มีความสะดวก หรือว่ามีความรวดเร็วในการลงทะเบียนมากขึ้นค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel เอาไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ